สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูแหม่มฟอร์ดโปรโมชั่นที่ช่องTEE FORDอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูแหม่มกลับมากับเจ้าตัว Raptor X อีกแล้ว Raptor คันนี้นะคะ อย่างที่ทราบอะค่ะ ราคาขายก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเดิมๆของเจ้าคันนี้ เป็นยังไง ค่ะสำหรับเจ้า Raptor X คันนี้นะคะ ก็ตกแต่ง เดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ที่โดดเด่นเลยก็คือด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้านี้ที่เป็นโดดเด่นของ Raptor เลยก็เป็นตัวอักษรฟอนต์ F O R D นะคะ และตัวสติกเกอร์ค่ะ ตัวสติกเกอร์นี้ก็ติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ติดตั้งตั้งแต่ฝากระโปรง ด้านหลังบนหลังคานะคะ แล้วก็มาตรงถึงด้านหน้ารถ ตรงนี้เลย ไฟนะคะ ไฟของเจ้า Raptor X คันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ Bi แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ ตัวนี้นะคะ ความพิเศษของไฟตัวนี้นะคะ เป็นลำแสงสีขาวค่ะ แล้วก็มีไฟสูงกับไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะคะ แล้วก็มีไฟ daylight ให้กับลูกค้าด้วย มีสติกเกอร์นะคะ เพิ่มความดุดันให้กรอบกับไฟหน้าด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกเราก็ติดตั้งมาให้แล้วนะคะ ส่วนตัวยางค่ะ ยางของเราก็จะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ พร้อมกับยาง บี เอฟ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ คาดข้างค่ะ ก็เป็นสีดำตัดแดง แล้วก็รถคันนี้เป็นสีขาวค่ะ ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับรถมากขึ้นนะคะ ตัวบันไดค่ะ ขึ้นรูปชิ้นเดียวนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยกิโลเลย บันไดค่อนข้างใหญ่นะคะ เวลาเราขึ้นนะคะ สามารถเหยียบได้เต็มเท้ามากเลย แบบนี้ สำหรับตัวฟิล์มนะคะ ฟิล์มหนูแหม่มก็ติดตั้งให้ลูกค้าตัวนี้นะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ ไม่ว่าต้องการความสว่างความมืดแค่ไหนก็สั่งได้เลยนะคะ พร้อมกับคิ้วกันสาดค่ะ ที่เราติดตั้งให้ลูกค้าทั้งหมด สี่ ชิ้นเลยนะคะ มาตัวด้านท้ายค่ะ ตรงกระบะท้ายของเรานะคะ ก็เจ้า Raptor X คันนี้นะคะ ก็เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ คือตัว roll bar เหล็กแบบนี้เลย ทรงคล้ายๆกับตัวของ เอฟ เอฟ โฟร์ เลยทีเดียวนะคะ สำหรับด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายก็จะเป็นตัวไฟท้ายนะคะ ใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นนะคะสำหรับ บุคคลที่ขับขี่ตามเรามาก็จะเห็นไฟท้ายได้อย่างชัดเจนนะคะ อ่าและตัว กันชนท้ายค่ะ ก็จะมีห่วงไว้สำหรับลากเรือให้ด้วยนะคะ ห่วงลากจูงค่ะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะ ในตัวของ Raptor คันนี้นะคะ จะมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะคะ ติดอยู่ตรงใต้โลโก้ Ford ตรงนี้เลยนะคะ และสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ เราติดตั้งกล้องบันทึกหน้าและหลังค่ะ ติดตั้งเพิ่มเป็นกล้องมองบันทึกหลังตรงด้านนี้เออให้ลูกค้าไป นะคะ ก็ฝากระบะท้ายก็จะมีตัวสติกเกอร์นะคะ คาดยาวมาจากหลังคาถึงตรงกระบะท้ายเลยเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีตัวอะคริลิกนะคะ ติดตั้งจากโรงงานเลยค่ะคำว่า Ranger Raptor แบบนี้เลย สวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันอีกทีนะคะ ว่าเจ้า Raptor X คันนี้ค่ะ มันเท่ขนาดไหน ดุดันขนาดไหนนะคะ ก็สำหรับช่วงนี้อะค่ะ หนูแหม่มก็ทำคลิปรีวิวเจ้า Raptor ค่อนข้าง บ่อยค่ะ ก็จะมีทั้ง Raptor เดิมจากโรงงาน แล้วก็ Raptor ที่แต่งชุดแต่ง Hamer รอบคันนะคะสำหรับในคลิปก่อนๆหน้านี้ วันนี้ก็เลยเห็นมี Raptor คันสีขาวค่ะ เตรียมที่จะส่งมอบลูกค้า เราก็เลยมาเก็บภาพไว้ให้ลูกค้าได้ชมกัน เพื่อเป็นตัวเลือกในการเลือกนะคะว่าลูกค้าจะชอบสีไหน สีไหนจะโดดเด่นและสีไหนถูกใจสำหรับลูกค้า แบบนี้เลย ก็สำหรับวันนี้นะคะหนูแหม่มก็ฝากเจ้า Raptor X สีขาวคันนี้ไว้เลยนะคะ แจ้งกันให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคาขายของ Raptor X คันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ไบเทอร์โบค่ะ ให้กำลังแรงม้าถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบซึ่งมีเทอร์โบคู่นั่นเอง ก็ คลิปหน้าหนูแหม่มจะเอาคันไหนมารีวิวให้ลูกค้าดูก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หนูแหม่มขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ